สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับสิพาเฮ็ดนี่ครับ เมนู ลาบนกเป็ดครับ โอ้ ได้นกเป็ดมา แม่ใหญ่ลาวเอาให้ครับตัวหนึ่ง เบิ่งครับ ผมสิลาบสู่กินครับ <coughs> เบิ่ง เฮามาลองเบิ่งวิธีกันเลยนะครับเนาะ ก่อนอื่นครับ อันดับแรก คั่วก่อนครับ คั่วนี่ต้องปาดไอ้ตูดมันออกก่อนเลยครับ ตูดมันนี่ หม่องนี่ กระนวนตูดมันนี่ครับ เพราะว่านกเป็ดนี่มันสิมี เขาเอิ้นว่าไอ้หม่องสาบมันนะครับ มันสิเป็นหม่องสาบ หม่องมันสิอยู่ดากมันนี่นะครับ เอาออกก่อน เดี๋ยวตัดตีนนะครับ อยู่ตูดมันนี่ครับ เอาออก โอ้ หากินยากเด้ครับนี่ นกเป็ดนี่ ครับ กระนวนดากมัน โอ้ย เหม็นเลยครับ ง่ายๆ ขี้มันนะครับ <laughs> นี่ครับ ไส้มัน แต่ก็กินก็ได้อยู่ครับ ผมก็สิเอาอยู่ ครับ <coughs> เฮาสิลาบกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยว <coughs> ครับผม เฮาคั่วคือกันกับเป็ดกับไก่เลยนะครับ แล้วผมสิลาบพร้อม แล้วก็สิทอดนะครับ ทอดพร้อม ทอดกระดูกมันนะครับ ทอดโครงนะครับ คั่ว มันขนาดครับ เนื้อนกเป็ดนี่สิ แต่เก่ามันสิเป็นสีก่ำๆ ครับ สีเหล่ๆ จักหน่อย นี่ครับ ไอ้แม่นดีๆ ครับ โอ้ ปาดถืกเหนียงมันเลยครับ <laughs> ครับผม ครับ แล้วก็ดึงเครื่องในออก โอ้ บีพร้อม บีแตกเรียบร้อยครับ บ่เป็นหยัง แซ่บคือเก่า บีเป็ดนะครับ <coughs> ครับ คั่วไปเลยครับ นี่ก็หัวใจนะครับ กินได้เบิดครับ ในอวัยวะนก ครับ เดี๋ยวล้างก่อนครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจั่งสิคั่วครับ นี่เด้อครับ เฮาก็ใจเอาแต่เนื้อมันนะครับ เนื้อเอาไว้ถ้าลาบนะครับ ส่วนอันที่เฮาเอาออกแล้ว เฮาก็ไว้ถ้าทอดครับ ทอดกรอบ นี่เอาเนื้อครับ แต่ก็อย่าสิเอาเบิดหลาย ให้มันติดกระดูกไว้จักหน่อยครับ พอได้ <coughs> ครับ เนื้อเป็ด เนื้อนี่ <coughs> แข็งดีดีครับ แข็งออดตอดเลยครับ ครับ มันบ่ได้ถือว่าเป็นการทรมานสัตว์เด้ครับ เขาเอิ้นว่าคนอีสานนะครับ วิถียามอยากกินครับจั่งไปหา ถ้าบ่อยากบ่หยังนี่ก็จะอยู่กับบ่ เฮาก็บ่หากินเลยครับ บ่ได้ล่าเพื่ออันนี้นะครับ บ่ได้ล่าเพื่อความสนุกหรือว่าความการค้าขายอิหยังซี้ครับ ล่าเพื่อเอามาหาอยากหากินครับ มาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินครับ เพราะว่าผมบ่ได้มีนิสัยถูกปลูกฝังมาแบบนั้นนะครับ นี่ครับ เฮาก็ นี่ครับ ส่วนปีกมันก็ได้เด้ แต่ว่าผมว่าผมสิทอดเลยนะ ปีกพวกปีกพวกหยัง นะครับผม <coughs> เดี๋ยวใช้เวลาครับ จักหน่อยครับ พักไปก่อนครับ เดี๋ยวมันสิโดนโพดครับ นี่ครับ เป็ดที่เฮาได้เนื้อมาแล้ว เฮาก็มาซอยครับ ซอยสิลาบนะครับ ตอน กับตอนพอดีนะครับ เฮ็ด ซอย มักตอนใหญ่ตอนน้อย โอ้ย ผมลืมบอกครับ เป็ดอันที่ได้มานี่ บ่แม่นเป็ดที่มันผิดกฎหมายเด้ครับ บ่แม่นเป็ดอันที่ว่าหากินธรรมชาตินะครับ ผมฮู้ว่าอยู่อันมันเป็นสัตว์คุ้มครอง แต่ว่าอันแม่ใหญ่เพิ่นเลี้ยงนะครับ อันนี้เป็ดเพิ่นเลี้ยงเด้อครับ เป็ดนกเป็ดน้ำ เพิ่นให้ครับ ตัวหนึ่งก็เลยนี่นะครับ มาเฮ็ดสู่กันกินครับ <coughs> ส่วนบักธรรมชาตินั้น โอ้ บ่กล้าดอกครับ ย้านนอนในคุก <laughs> ครับผม ซอยไปเรื่อยๆ นี่นะครับ จนมันเบิด โอ้ย เนื้อตัวนี้ หรือสิแยกหนังก็ได้ครับ แยกหนัง แยกเนื้อ แต่ผมบ่แยกดอก มันจุกจิกครับ จู้จี้จุกจิก เฮ็ดกินก็แยกหนังทอดคือลาบเป็ดนะครับ แต่ว่าบ่ดอกครับ ผมก็สิเอาจั่งซี้ละ แบบพื้นบ้านอีสานเนาะครับ เอา ผมซอยก่อนเด้อครับ มันสิโดน นี่ครับ อันนี้ก็พวกที่เฮาเตรียมไว้ครับ หมักครับ หมักถ้าทอด ผมสิใส่เกลือจักหน่อยครับ ใส่เกลือ หมักบ่ยากครับ หมักง่ายๆ ใส่น้ำปลาครับ เกลือน้ำปลาไปจักหน่อย มันก็เค็มพอแฮงนะครับ ใส่เกลือกับน้ำปลา <coughs> ทุบกระเทียมลงจักสองสามหัว กระเทียมลงครับ ดังจักหน่อยนะครับ หมักเป็นทอด ที่เฮาแล่เนื้อมันออกแล้วนะครับ ครับ เท่านี้แหละครับ เกลือกับน้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวเอาไว้ก่อนครับ ให้ต้มเป็ด โอ้ อันลาบเป็ดแล้วก่อนครับ จั่งสิทอด ครับผม นี่ครับ <coughs> หลังจากเฮาค้างหม้อต้มน้ำนะครับ เฮาสิรวนนะครับ ใส่หัวฉิงไคแล้วก็อันใบมะกรูดครับ เฮาก็เทเนื้อลงไปรวนนะครับ ไปรวนให้มันสุกนะครับ บ่ต้องรวนโดนนะครับ สูตรพิเศษก็คือต้องใส่หัวฉิงไคกับใบมะกรูดครับ อย่างหน่อย ให้มันหอมครับ เวลารวนแล้วมันจะหอมครับ นี่ครับ รวนพอเนื้อมันสุกครับ อย่าสุก เอาสุกคักหลายก็บ่ ก็แล้วแต่ดอกว่าครับ แต่เอาพอดำพอดีนะครับ นี่ครับ ให้เนื้อนกเป็ดมันสุก เฮ็ดคือลาบเป็ดนะครับ แต่เนื้อมันแซ่บกว่ากัน แซ่บกว่าหลายเลยครับ ครับผม แล้วก็ตักขึ้นมาใส่จานแล้วครับ นี่ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ซอยหัวหอมลงไป หอมแดงครับ ซอยห่างซอยถี่ก็แล้วแต่เด้อครับ มักซอยแบบใด ถี่บ้างห่างบ้าง บางเวลาครับ <laughs> บ่ค่อยได้หลายนะครับ เป็ดบ่ตัวใหญ่ ก็ตัวส่ำนี้ล่ะครับ โอ้ย เหี่ยจ้อย นี่ก็นี่ก็บ่แม่นนกเป็ดนะครับ มันก็จะเป็นเป็ดไปนะ หอมใส่ไปก็หอมต้นเลยครับ พร้อม ส่ำกันนะครับ หอม นี่ก็หัว อันนี้ก็ต้นนะครับ หอมต้นจักหน่อย มักหลายใส่หลาย มักผักหลายก็ใส่ผักหลาย ผมนี่มักผักครับ ใส่ผักที่หลายๆ แซ่บนะครับ แซ่บนำผัก ใส่ลงไปเลยครับ สะระแหน่ครับ สะระแหน่ใส่ลงไปครับ เพื่อความหอมคัก เด็ดใส่พร้อม ซอยพร้อม ตามใจชอบครับ หอม หวนๆ นะครับ เปเปอร์มินต์ครับ เป็นภาษา ครับผม <coughs> บักพริกครับ พริกผงนะครับ ผม ที่บ้านมีพริกผง โอ้ย มามัดแน่นแท้เนาะ ผมนี่แหละครับ มัดเอง <laughs> ว่าก็ว่าให้เจ้าของนะครับ ใส่ลงไป มักเผ็ด มักบ่เผ็ด โอ้ เอาละครับ มันจิ โอ้โห ยังเนาะ พริกบ่ค่อยเผ็ด <coughs> พริกผง ต่อมาครับ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วตำเองนะครับนี่ บ่ค่อยละเอียด คือข้าวคั่วเขาขาย ใส่ลงไป เอาละครับ ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาครับ เดี๋ยวพอให้ใส่บ่เนาะ ครับน้ำปลาส่ำนี้ก่อน ผงชูรสครับ ชูรสอย่าใส่หลายครับ ผมบ่ค่อยมักหลาย เห็นแล้วกินแซ่บอยู่แล้วนะ ใบมะกรูดครับ ขาดบ่ได้นะครับใบมะกรูด เพื่อความหอม ซอยเล็กถี่ๆครับ ใบมันแข็ง ใบกรูดนี่ต้องซอยถี่ เอาละครับ กรูดลงไป บักนาวครับ ใส่อีกจักหน่อย เพื่อ รสชาติครับ ลูกโดดครับ หักจักหน่อย หน่วยใหญ่โพด ขาดบ่ได้ครับ คนอีสานนี่ ส่วนมากนี่ต้องลูกโดดครับ ก็คนนะครับ มันแข็งโพดนะครับ เราต้อง เดี๋ยวนะครับ เอาน้ำที่บ้าน เราต้มมาหั่นนะครับ มาใส่พร้อมจักหน่อยครับ มันแข็งโพด โอ้ย ผมลืม ใส่น้ำปลาแดกครับ ปลาแดกหน่อยหนึ่ง เอาเจาะ ลืมใส่น้ำปลาแดก ว่าอยู่มันคือบ่ค่อยนัว ครับผม นี่ครับ น้ำปลาแดกจักหน่อย แต่ว่าผมไปค้นในตู้เย็นว่าหั่น ผมพ้อน้ำกระเทียมดองครับ โอ้ ถ้า นี่ครับ ไปพ้อจั่งใดบุนี่ ก็ใส่น้ำกระเทียมดองแฮงสิแซ่บครับ จักหน่อย ใส่ได้ พอแล้วครับ เอาถิ่มเลยครับ นี่ครับ ชิมมึง เริ่มแซ่บแล้วครับ ใส่น้ำต้มมันเนื้อนะครับ ที่ว่าอย่าฟ้าวถิ่มนะ ลงไป เอากะเอานะครับกะเอาว่า พอดีเฮา พอดีแล้วครับผม อย่าให้มันดีโพด ใส่หลายโพดก็บ่ดี ใส่น้อยหลายก็บ่ดีครับให้มันเป็นนวลๆนัวๆครับ นี่ครับ ชิม แซ่บอีหลีครับ บ่ค่อยเผ็ด เดี๋ยวผมสิเติมบักพริกจักหน่อย ใส่บักพริกใส่ สะระแหน่ครับขิงไป นี่ครับหอมแท้ ครับผมเติมบักพริกจักหน่อยว่าหั่น เผ็ดบ่จัดจ้านบ่ นี่ครับซิมให้เบิ่ง อีกแล้วครับคำใหญ่อะ สุดยอด เยี่ยมครับ เสร็จไปแล้วเมนูหนึ่ง โอ้แซ่บ เดี๋ยวตัดไปเมนูสองเลยครับเนาะ เมนูสองครับ ทอดครับ ทอดเป็น โครงที่เขาแล่เนื้อเอานะครับ ทอดโครงนกเป็ด โอ้แต่ก็มีเนื้อติดนะครับมักใส่กระเทียม เดี๋ยวทาน้ำมันร้อนก็ครับผม ข้างกระทะไว้ มันร้อนก็เอาลงเลยครับ ทอด โอ้ยหากินยากเลยครับนกเป็ดนี่ สุดยอดนะครับ เนื้อแข็งจอดกอดครับแบบ แซ่บกว่าเป็ดนะผมบอกซื่อซะนี่ดีครับ เดี๋ยวถ่าจะเข้าครับ ครับเริ่มเดือดแล้วโอ้เทลงไปเลยครับ ใส่เลยโอ้สวดเลยครับ เอ้ย ครับ วางจักหน่อยครับ แตก ทอดเลยครับ ทอดกรอบๆเลยครับทอดให้มันเหลืองๆกรอบๆเลย โดนเติมแล้วครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้หอมกระเทียมขนาดครับ เอาเดี๋ยวผมทอดก็ได้ครับมัน โดนเติมได้ครับมันเป็น 15 16 นาทีมัน เดี๋ยวแล้วผมจะสิ ให้เบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวทอดจะเข้าครับ เอาละครับ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ สุกแล้วเด้ครับนี่ เดี๋ยวผม ตักใส่จานเลยนะครับมันต้องใส่สองมือ ครับ ตัก เดี๋ยวตักใส่จานครับ พักไปก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วแล้วครับ โอ้ย เมนูครับ ลาบนกเป็ดน้ำครับ กับนกเป็ดน้ำทอดกระเทียมครับ โอ้ย สุดยอดเลยครับ ชิมเบิ่ง ครับ หอมกรอบๆ ไหมครับ กรอบแฮง โอ้ ครับผม นี่ก็ฝากติดตามนะครับ คนอีสานหาอยู่หากินครับ หากินถิ่นอีสานครับ <coughs> แซ่บนะ เดี๋ยวพี่น้องนี่อดบ่ได้ เดี๋ยวสิว่าผม เอาไปส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ